สวัสดีค่ะเยาว TR Car ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันดีๆ อีกหนึ่งวันนะคะ ที่ทาง TR Car จัดทำ Big Cleaning Day ทำความสะอาดรถทุกซอกทุกมุม และมีการตรวจสภาพรถทุกจุด เพื่อให้ลูกค้าได้รับรถไปใช้งานอย่างมีคุณภาพ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปสอบถามพี่ช่างกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าตรวจเช็คสภาพรถอะไรกันบ้างไปเลย สวัสดีค่ะพี่ช่างขากำลังตรวจเช็คอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้กำลังตรวจเช็คความพร้อมของรถที่จะออกครับก็เช่นแบตเตอรี่ครับก็คือความพร้อมของรถแบตเตอรี่ต้องแน่นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
จะไม่หลวมนะครับ กรองอากาศนี้เช็คกรองอากาศครับมีหรือเปล่าแล้วก็กรองอากาศสกปรกหรือเปล่าครับเช็คความพร้อม
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็เช็ค ระดับน้ำมันเครื่อง ดูว่ามันอยู่ที่ระดับปกติหรือเปล่าครับ
ค่ะ อันนี้คือปกติใช่ไหมคะ
ปกติครับสีปกติ
ค่ะ อืม
สีก็ปกติ แล้วก็ดูระดับของน้ำยาหม้อน้ำในหม้อพักหม้อน้ำให้อยู่ในระดับแม็ก
ค่ะ ค่ะ
ครับตรงนี้เขาจะมีแม็กบอก ครับตรวจเช็ค ความตึงของสายพานดูสายพานว่าแตกหรือเปล่าครับ แล้วก็ดูน้ำฉีดกระจกว่ามีหรือเปล่าครับถ้าไม่มีเราก็เติมเลยครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ดูระดับน้ำมันเบรก ครับว่าอยู่ในระดับแม็กหรือเปล่า ครับตรวจเช็คในห้องเครื่องก็เบื้องต้นก็มีเท่านี้ครับ ในส่วนของ body รถเราก็ดู การบุบของรถว่ามีตำหนิมีบุบหรือเปล่าครับดูสี
ค่ะ ค่ะ
ครับหลังจากตรวจสอบ body รถเสร็จเราก็มาตรวจภายในรถบ้างครับเช่นเบาะเราจะดูสีดูการยุบของ ตัวฟองน้ำ ดูพวก หนังว่ามีรอยขาดหรือเปล่า ครับแล้วก็ดูพวกพรมกระดุมทุกอย่างที่อยู่ในรถ
ตรวจเช็คทุกจุดแบบนี้ลูกค้าซื้อรถได้อย่างมั่นใจเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทาง TR Car ใส่ใจรถทุกคันและทุกจุด เพื่อให้ลูกค้านำรถที่ดีมีคุณภาพไปใช้งานแน่นอนค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ